ค่ะจากหน้าไพ่นะมีเป็นดินนะพฤษภกันย์มังกรนะแล้วก็เอ่อมีเป็น น้ำนะกรกฎมีนพิจิกนะแล้วก็ลมเมถุนกุมกุมนะหูดาบมาพรึบเลยนะแล้วก็ ไฟเมษสิงห์ธนูนะนี่ครบสิบสองราศีนะเด่นเด่นมีเป็น เอ่อวันศุกร์หน้า Empress นะแล้วก็ราศีมังกรนะอันนี้ Devil นะส่วนนี้ก็เป็น The Moon เป็นราศีมีนนะ อันนี้เรียกว่าน่าจะเคยมีปัญหากันมาก่อนนะห้าดาบมาเลยนะห้าดาบก็คือเคย อืม มีปากเสียงมีความไม่เข้าใจกันนะ มีทะเลาะกันขัดแย้งกันนะสี่ถ้วยนะ มาขยายแล้วก็ Knight of Pentacle นะ โอ้หลายปีเลยนะอันนี้น่าจะรู้จักกันมานานเกินห้าถึงสิบปีหรือแปดปีขึ้นไปนะ ถ้า Knight of Pentacle นะก็ยังยังมีความทรงจำกับคุณอยู่นะ แล้วก็ถ้าตอนนี้นะเขาหรือคุณก็ได้นะสี่ถ้วยนะเบื่อเซ็งเลยนะรอนานเลยนะ เพราะว่า เออเคยคิดที่จะยอมแพ้ไปนะเขาอาจจะเคยคิดที่จะยอมแพ้แล้วก็เบื่อใน ในความสัมพันธ์นี้นะมีความขัดแย้งไม่เข้าใจกันนะ ไม่รู้ว่าจะ ไปแก้ตรงไหนนะมีห้าดาบนะ แล้วนี่ก็แปดดาบอีกนะบล็อกปิดกั้นนะเอ่อกลับไม่ได้ไปไม่ถึงนะความหมายโดยในแปดมาลบห้าเหลือสามดาบนะมีเรื่อง เจ็บปวด hurt หรือว่าสามเศร้า third party ได้นะ อันนี้เป็นคนเก่าเลยนะ เพราะว่ามี Six of Cups มานะก็อย่างที่บอกนะกว่าเขาจะมานะหลายปีนะเขาเอ่อก็เบื่อเคยยอมแพ้นะพักความสัมพันธ์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะ คือมีปากเสียงแล้วก็ยอมแพ้ ยอมแพ้ไม่อยากมาแล้วนะแต่สุดท้ายมานะเพราะว่ายัง เอ่อมีความเป็น Devil อยู่นะยังมีกรรมร่วมกันยังตัดไม่ได้นะก็เลยมา แต่อีกนานนะ อันนี้นี่ห้าถึงสิบปีเลยนะเป็นปีนะถ้า Pentacle นะหรือไม่ก็อย่างที่บอกนะรู้จักกันมานานเกินห้าปีนะ เป็นคนรักเก่านะ Six of Cups นะมีความคิดถึงนะสุดท้ายจะมานะ Knight of Wands นะก็ ขี่ม้ามาเลยนะคะเป็นนักรบมาเลยนะอันนี้ก็เคยบล็อกปิดกั้นกันไปนะแล้วก็เคยแบบหาทางออกไม่ได้นะนี่คืออ่ะ อ่ะ มาขยายนะส่วนนี้นะเป็น Page of Swords นะน่าจะเอ่ออายุน้อยกว่าคุณแน่นอนนะเป็นคนที่ ใจร้อนมุทะลุนะปากเสียนะแล้วก็ เอ่อเป็นอะไรที่เขาอาจจะนะตอนนี้แอบสอดส่องคุณอยู่นะแอบอยู่นะในความมืดนะ The Moon นะคอยสังเกตสังกาอยู่นะเพราะว่ายังมีความ ผูกพันตัดไม่ขาดอยู่นะคะ Devil นะคะแล้วมาขยายด้วย The Moon นะก็คือความไม่ชัดเจนนะ หรือว่าขมุกขมัวคือนอกจากแอบส่องด้วยความที่ ยังมีความพิศวาสหรือตัดไม่ได้นะคะ Devil ก็อาจจะหมายถึงว่า เออ เขาก็ชอบเอาแต่ใจตัวเองนะแล้วก็คิดที่อยากจะทำอะไร เอ่อเด็ดขาดชัดเจนนะคะแต่ว่ามันชัดไม่ได้นะเพราะมันดันมี The Moon นะหรือไม่ก็คือยังรู้สึกคิดถึงดำดิ่งทรมานนะ The Moon นะขมุกขมัวมืดเลยนะ อืมหรือไม่ก็มีคนที่เขาแอบซ่อนในความสัมพันธ์อยู่นะเพราะว่า Devil มันคือการนอกใจชู้ด้วยนะ King of Cups ก็มาเลยนะนั่งตีตุ้ยเลยนะนี่ King of Cups นี่เป็นแนวเอ่อ เขาอาจจะมีครอบครัวหรือแต่งงานแล้วหรือมีแฟนแล้วก็ได้นะแต่อันนี้หลักๆก็คือ เอ่อยังรักอยู่นะถ้าเป็น King of Cup นะแล้วก็ขยายด้วย Empress นะเขาก็ยังยกคุณให้เป็น Empress อยู่นะก็อย่างที่บอกนะก็จะมาหลายปีเลยนะ สุดท้ายเนี่ยจะได้กลับไปเป็นครอบครัวนะ ต้นร้ายปลายดีนะคะ ก็เคยจะยอมแพ้สุดท้ายกลายเป็นได้สิบเหรียญนะได้กลับมาเป็นครอบครัวอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมนะคือสิบเหรียญนะนี่ก็ยังนั่งเป็น Empress ที่หนึ่งในใจนะส่วนไอ้ที่มันขมุกขมัวไม่ชัดเจนอะไรเนี่ย ก็เป็นเรื่องของกรรมนะเป็นวาระนะเดี๋ยวถึงเวลาก็ไปเองนะไอ้จะเป็นคนในความลับหรืออะไรที่ไม่ชัดเจนนะ ก็รวมๆเป็นประมาณนี้นะเพราะว่าปลายทางจบดีนะจบด้วยสิบเหรียญนะก็ประมาณนี้ค่ะ